เพิ่มกำไรและสร้างมูลค่าให้กับหน้าเค้กคุณด้วยแผ่นพิมพ์รูปบน chocolate transfer นะครับ วิธีนี้เนี่ยคุณสามารถทำได้เองเลยง่ายๆ ในร้านเบเกอรี่ของคุณนะครับ ถ้าคุณมีเครื่องพิมพ์ภาพด้วยสีผสมอาหารนะครับ ทาง Inkman และก็บริษัทพิมพ์เค้กนะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าที่ทำจากสีผสมอาหาร สามารถให้คุณนำเครื่องพิมพ์นะครับผมเติมสีผสมอาหารที่เรามีจำหน่ายเป็นชุดนะครับ แล้วก็พิมพ์ลงบนแผ่นไอซิ่งแผ่นเวเฟอร์ แผ่น chocolate transfer ที่เรากำลังพูดถึงตอนนี้นะครับ แผ่น chocolate transfer นะครับมีขายคู่กับเซ็ตปรินเตอร์ที่เป็นสีผสมอาหารของเราเลยนะครับ โดยชุดของเรานั้นจะมีอุปกรณ์มาให้ครบชุดเลยให้คุณสามารถทำ chocolate transfer ได้นะครับ ทีนี้มาถึงวิธีการทำแล้วนะฮะเราจะมีการยกตัวอย่าง สอง ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแรกนะฮะจะเป็นการที่เราพิมพ์ภาพลงบนแผ่น transfer อันนี้คือน้องสบายนะครับฝ่ายการตลาดของเรานะครับ ทดสอบโดยการใช้แผ่นพิมพ์ chocolate transfer นะครับ พิมพ์รูปลายใบตองเอาไว้นะฮะหลังจากพิมพ์เสร็จเขาห่อไปเป็นเหมือนลักษณะกลวยลักษณะนี้นะครับ เมื่อได้เป็นหลาย ๆ ชิ้นอย่างนี้นะฮะ ก็เทช็อกโกแลตลงไปนะครับ chocolate coating นะครับ เทลงไปรอบๆนะฮะ พอช็อกโกแลตมันเย็นแล้วเนี่ยมันจะเริ่มแข็งตัว พอ chocolate transfer แข็งตัวปุ๊บนะครับ มันจะหดตัวลงทำให้มันดึงเนื้อของแผ่น chocolate transfer ออกไปด้วยนะครับทำให้ลายช็อกโกแลตที่เป็นสีจากแผ่น chocolate transfer นะฮะลงไปอยู่บนช็อกโกแลตสีขาวนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ช็อกโกแลตสีขาวกันนะครับ ตัวอย่างที่สองนะฮะพิมพ์ภาพอย่างนี้เลยเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับผมหลังจากพิมพ์เสร็จก็อ่ะ chocolate coating อุ่นร้อนให้มันเหลวนะครับ ใส่ถุงให้เรียบร้อย แล้วก็บีบมันลงไปได้เลยนะครับ บีบมันลงไปบนแผ่น chocolate transfer ที่เราปริ้นรูปไว้เนี่ยแหละนะฮะ อันนี้จะเป็นแนว freeform นะครับ หรือว่าบีบตรงลงไปเลย บางคนนะอาจจะใช้เทคนิคทำบล็อกอะคริลิกก็ได้นะฮะ เพื่อให้รูปมันเรียบเนียนสวยและหนาสม่ำเสมอกันนะครับ แต่นี้น้องสบายเขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพทางด้านการตลาดนี่ยังมาทำเค้กได้ด้วยนะครับ แผ่น chocolate transfer ได้ด้วยง่ายๆอ่ะทีนี้เนี่ยนะครับก็ลอกมาตอนมันเย็นเห็นไหมครับ ง่ายดายขนาดนี้เลย คุณจะทำเป็นโลโก้ลูกค้าทำเป็นโลโก้รูปการ์ตูนนะฮะก็ได้เลยนะครับ ง่ายๆ อันนี้ใช้เวลา สิบห้า นาที พอมันเย็นนะครับ อาจจะช่วยเอาเข้าตู้เย็น ก็จะทำให้มันรีบเย็นไวขึ้น พอมันแข็งตัวเสร็จปุ๊บ คุณก็ไปตกแต่งเค้กได้เลย อันนี้คือไอเดียคร่าวๆของวิธีการใช้งานแผ่น chocolate transfer นะครับผม ไม่ยากเลยนะครับ ปริ้นด้วยโหมดผิวด้านคุณภาพสูง ตั้งค่าหน้ากระดาษ เอ สี่ ให้เรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้นเอาช็อกโกแลต coating ราดมันลงไปนะครับ แข็งตัวเสร็จปุ๊บ ลอกกระดาษออก คุณก็ได้ช็อกโกแลตแล้วนะครับผมที่เป็นรูปภาพของคุณนะครับ สนใจสินค้านะครับ ติดต่อ Inkman และพิมพ์เค้กได้เลยทุกสาขานะครับผมหรือสอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ สวัสดีครับ